ที่สุด คุณลูกหมี รัศมี
อืม
ก็ไปที่ศาลแขวงพระนครใต้พร้อมด้วยทนายความทีมของคุณเดชากิติวิทยานันท์ก็คือทนายกุ้งใช่ไหม ไปฟ้องลูกหนี้คนดังคงไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วกระมัง
ข้อหาฉ้อโกงและความผิดตามพรบการใช้เช็คค่ะ
โดยมีคุณลิลลี่เหงียนเดินทางมาให้กำลังใจด้วยเนี่ยเราสลับมาข่าวนี้สักหน่อย คือ ตอนนี้เนี่ยมาฟ้องในคดีฉ้อโกงแล้วนะครับตัวชมหลังจากก่อนหน้าไปฟ้องคดีเช็คที่สน.ทองหล่อจำได้ใช่ไหม เริ่มแรกอยากทำให้เรียบง่ายคุณลูกหมีว่าอย่างนั้น แต่ลูกหนี้กลับไม่เรียบง่ายปัญหายังไม่ยอมจบ โดยเฉพาะที่ไปพูดว่ามีเงินแล้วที่จะใช้หนี้แต่ที่สุดก็ไม่ได้ใช้เลยมาถึงเดือนกันยายนแล้ว
ไม่รู้จะอดทนยังไงแล้วก็เลยต้องไปต่อค่ะเพราะสิ่งที่ต้องการมากที่สุดคือต้องการเงินของเราคืนมา
อืมแล้ว อืม
คุณลูกหมีบอกคำพูดกับการกระทำของลูกหนี้ไม่สอดคล้องกันก็เลยต้องให้ศาลช่วยค่ะ
แล้วยังไงต่อ
ครั้งนี้ตัดสินใจฟ้องทั้งจากการที่ลูกหนี้ไม่ยอมคืนเงินแล้วก็ไกล่เกลี่ยไม่ลงตัว
อืม
จากคำพูดของลูกหนี้เองก็พูดนี่ว่าตัวเองมีเงินแต่ไม่สะดวกที่จะใช้ซึ่งมันไม่สมควร
อืม
จำนวนเงินกับที่ลูกหนี้บอกว่ารวยมากเนี่ยเงินแค่สองล้านกับความเดือดร้อนของเรา
อืม
มันต่างกันราวฟ้ากับดิน
แล้ว
รับไม่ได้กับการกระทำของเขา
หลังสุดเพิ่งมีภาพเนี่ย ใช่ไหม
ใช่
เจ้าลูกนี่
ลูกหนี้ลูกหนี้
ลูกนี่ อ่าแล้วยืนยันไม่ได้ไกล่เกลี่ยกันเลยใช่ไหมในช่วงที่ผ่านมา
ภาพของลูกหนี้ ตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ยไม่เคยไกล่เกลี่ยไม่เคยที่จะรับผิดชอบไม่เคยขอโทษเหมือนปัดความผิดของตัวเองไปให้คนอื่น
อืม
รู้สึกว่าไม่สำนึกไม่มีความสำนึกให้เราเห็นเลยก็คิดว่าแบบนี้เราก็ต้องดำเนินการต่อ
คือนักข่าวพยายามจะแย่แหลกนี่คุณลูกหมีคุณมั่นใจใช่ไหมว่าเขารวยจริง
อืม
คุณลูกหมีบอกว่ายังไง
ตามสภาพคงรวยมากค่ะ
เหมือนกับ กระทำให้มัน เรียบง่ายที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพฤติกรรมของลูกหนี้เนี่ยไม่ได้เรียบง่ายเลยนะคะแล้วก็ปัญหาก็ยังไม่จบนะคะแล้วก็สิ่งที่พูดก็คือบอกว่ามีเงินนะคะและจะใช้หนี้แต่ก็ไม่ใช้จนเลยจนมาถึงเดือนกันยานี้แล้วคือความอดทนที่มันมีอยู่ในใจเนี่ยมันมันไม่รู้จะอดทนยังไงแล้วค่ะก็คือก็ต้องไปต่อค่ะเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดก็คือเงินของเราคืนมานะคะแล้วคำพูดกับการกระทำมันไม่ได้สอดคล้องกันเราก็ต้องให้ศาลท่านช่วยดำเนินการให้ค่ะ ก็ก็เกิดจากการที่ไม่คืนเงินนั่นแหละค่ะเกิดเกิดจากการไกล่เกลี่ยไม่ลงตัวแล้วก็เกิดจากคำพูดของลูกหนี้ลูกหนี้เองนะคะที่พูดบอกว่าตัวเองมีเงินนะคะแต่ว่าตัวเองไม่สะดวกที่จะใช้ซึ่งมันมันไม่สมควรนะคะเพราะว่าจำนวนเงินกับ กับทาง เขาเรียกว่าที่ที่ลูกหนี้บอกท่านรวยมากเนาะรวยมากมีอะไรเยอะแยะแต่เงินสองล้านเนี่ยกับความเดือดร้อนของเราเนี่ยมันต่างกันราวฟ้ากับดินนะคะก็เลยคิดว่า คือเราเรารับไม่ได้ค่ะค่ะกับการกระทำของเขากับคำพูดเขากับสิ่งที่ควรที่จะใช้หนี้มาแล้วก็ไม่ใช้แล้วก็ในเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับเราฐานะปานกลางเนาะแต่เขาอะร่ำรวยมหาศาลแต่ทำไมทำร้ายคนฐานะปานกลางที่ทำมาหากินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะในตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่เหตุเกิดเรื่องมาทางคู่กรณีลูกหนี้ไม่เคยที่จะไกล่เกลี่ยไม่เคยที่จะรับผิดชอบไม่เคยที่จะขอโทษ เหมือนเป็นการแบบปัดความผิดของตัวเองไปให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีการที่การกระทำความรู้สึกสำนึกอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีตรงนั้นให้เราเห็นได้เลยอะค่ะเราก็คิดว่าการกระทำแบบนี้เราก็ต้องดำเนินการของเราไปอะค่ะแต่ส่วนทางลูกหนี้ของเราเนี่ยก็ดูชีวิตมีความสุขเนาะแล้วก็มันก็บาดใจอะค่ะบาดใจแล้วเจ้าหนี้ที่ว่า เอ่อเขามีความสุขกินดีอยู่ดีเนาะก็แต่ตัวเราเนี่ยต้องนั่งรอเงินของเราคืนอย่างเงี้ยค่ะมันรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเลยก็เอาเงินมาคืนเถอะค่ะมันจะได้จบจบเรื่องไปคุณก็จะได้ใช้ชีวิตใหม่เพราะว่าถ้าเกิดยังวนเวียนอยู่นี้ยังไงมันก็คือ เงินก็ต้องจ่ายอยู่ดีหรือไม่อาอาจจะต้องติดคุกก็ได้นะคะ
ยังมั่นใจใช่ไหมคะว่าเขารวยจริง มีเงิน
ก็ตามสภาพเขาคงรวยมากอะค่ะ
อ๋อ แล้วมันเป็นเรื่อง จากคดีเช็คกลายเป็นคดีฉ้อโกงได้ยังไงเนี่ย
ทนายกุ้งอธิบายเพิ่มเติมนะคะบอกว่าเดิมเนี่ยที่เป็นคดีเช็คเด้งไปแจ้งความที่สน.ทองหล่อแต่ที่มาฟ้องเพิ่มเนี่ยจะเป็นคดีฉ้อโกงกับพรบเช็ค
อืม อืม
เดิมตอนแรกที่ฟ้องเช็คเด้งไปเนี่ยคือคู่กรณีสั่งจ่ายเช็คตามสัญญาเงินกู้คือทำสัญญาเงินกู้กันเอาไว้สองล้าน
อืม อืม
เมื่อเช็คเด้งเขาไม่ชำระหนี้คุณลูกหมีก็เลยไปแจ้งความอันนั้นคือคดีเช็คเด้ง
อืม
แล้วก็ไกล่เกลี่ยตกลงกันไม่ได้
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคมทนายบอกมาทราบความจริงว่าที่เขาจะเอาเงินไปเนี่ยแล้วเขาบอกว่าเขาเอาไปทำธุรกิจอ้างว่าไปลงทุนทำธุรกิจหลายอย่างเลยแต่พอไปตรวจสอบแล้วมันไม่ได้มีธุรกิจตามที่กล่าวอ้างอันนี้แหละทนายบอกเข้าข่ายฉ้อโกงก็เลยเป็นที่มาที่เมื่อวานนี้ฟ้องฉ้อโกงกับคดีเช็ครวมกันไป
อืม อ๋อคือกำลังบอกอ้างเอาไปทำธุรกิจ
แต่มันไม่มีธุรกิจจริงฝั่งนี้บอกนะคะ
อืม
ก็เลยฟ้องฉ้อโกงกับคดีเช็ครวมกันไปเลย
อ่ะ อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นศาลนัดไต่สวนมูลฟ้อง ยี่สิบสอง ตุลาอันนี้เป็นกรณีฟ้องเองนะครับท่านผู้ชม อ่าไม่ได้ไปผ่านตำรวจคดีฉ้อโกงอย่างที่ว่าเนี่ย
ซึ่งเราก็มาทราบความจริงว่าก่อนที่เขาจะเอาเงินลูกหมีไปทำธุรกิจอ้างว่าเอาไปลงทุนทำธุรกิจใช่ไหมคะหลายๆอย่างเสร็จแล้วหลังจากนั้นมาตรวจสอบแล้วมันไม่มีธุรกิจตามที่กล่าวอ้างจริงๆก็เลยเข้าข่ายฉ้อโกงวันนี้ก็เลยมายื่นฟ้องฉ้อโกงด้วยกับคดีเช็ครวมกันไปเลยเขาอาจจะเชื่อมั่นในทนายที่ให้คำแนะนำเข้าไปซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าสิ่งที่ทนายได้รับข้อมูลจากลูกหนี้ได้รับข้อมูลครบถ้วนแค่ไหน หรือว่าได้รับข้อมูลแบบไหนเขาถึงได้เชื่อมั่นมากแล้วพี่ก็มองว่าการที่ลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นมามีส่วนจากทนายความไม่คำแนะนำเขาก็เลยไม่จำเป็นต้องรีบใช้เงินแบบนี้ก็เป็นไปได้
เอ่อระหว่างทนายกับทนายมีโอกาสจะได้พูดคุยกันอีกไหม
เออจริงๆทางเจ้าหนี้พร้อมเสมอเนี่ยพร้อมที่จะพูดคุยแต่ลูกหนี้เขาไม่คุยกับเราเราก็เลยไม่มีโอกาสได้พูดคุยกันแล้วยังมาฟ้องเรากลับด้วย
อ่ะ นี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราตามกันดู เรื่องมันก็ยืดเยื้อยาวนานนะ คือทางฝั่งนั้นก็บอกว่ายังไงนะ อันนี้มาจากกรณีไปเดินสายให้สัมภาษณ์ก็ต้องฟ้องหมิ่นประมาท
ทำให้เสียหาย
ก็เลยยังไม่จ่ายหรือเปล่า
ค่ะบอกมีจ่ายแต่ว่ายังไม่สะดวกจะจ่าย
อ้าวหรือยังไงกันอ้าว